เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน กำหนดข้อมูลของประชากรในแต่ละชุดดังต่อไปนี้นะครับ ชุดกเนี่ยก็มีข้อมูล ของ ประชากรนะครับ ประชากรในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคนนะ ประชากรของประเทศอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่นะเป็น ประชากรในความหมายของ ในทางสถิติก็คือเป็น ข้อมูลทั้งหมดอะนะครับเขาเรียกประชากรแต่ข้อมูลบางส่วนเขาจะเรียกตัวอย่าง ข้อมูลบางส่วนที่สุ่มมาเขาจะเรียกตัวอย่างเนี่ยนะ ทีนี้ข้อมูล เขาให้มา2ชุดนะกกับขนี้จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานและฐานนิยมของข้อมูลแต่ละชุด นะครับ ก็ง่ายๆก็ตรงตัวนะเอา ลองดูที่ชุดกก่อนแล้วกัน นะครับ ชุดกนะ ก็หาค่าเฉลี่ยก่อนแล้วกัน นะ ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยของประชากรหาไงครับก็หาได้จากสูตรนะ ก็สูตรค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะครับนะก็ประมาณนี้ดูแล้วงงนะ <laughs> มันเป็นภาษา มันเป็นสัญลักษณ์คณิตทางคณิตศาสตร์หน่อยนะครับ ตัว summation นะครับ แต่เอาเป็นว่าง่ายๆนะสัญลักษณ์นี้ก็เอาง่ายๆเลยก็คือว่าเอาข้อมูลทั้งหมดมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็แค่นั้นแหละ นะครับ นะอย่าไปงงนะครับ นะก็คือทำไงครับเราก็หาค่าเฉลี่ยได้โดยนะซัมตัวนี้หมายถึงเอาข้อมูลทั้งหมดมารวมกันนะก็มี5นะ ซัมก็คือบวกบวก5บวก5บวก5 5กี่ตัวเนี่ย5ตัว บวก6บวก6บวก6บวก7บวก7บวก8บวก8บวก9บวก9บวก10บวก10แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดกี่ตัวครับ นะ ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16ตัวก็หารด้วย16นะครับ ด้านบนบวกกันได้เท่าไหร่ครับ 5 4 ตัวก็ 5 5 ตัวก็คือเอา 5 ไปคูณ 5 ได้เลย 5 5 25 6 3 ตัวก็ 6 คูณ 3 18 นะครับ 25 บวก 18 ไปบวกกับ 7 บวก 7 14 8 บวก 8 16 อันนี้ 18 อันนี้ 20 รวมกันแล้วทั้งหมดนะเดี๋ยวขอ คิดเลขออกมานิดนึงนะครับ มี 5 5 ตัว 6 3 ตัว มี 7 2 ตัว 8 2 ตัว 9 2 ตัว 10 อีก 2 ก็เป็น 111 ครับ คิดเลขออกมา ได้เป็น 6.9375 .9375 อ่ะ ค่าเฉลี่ยจบ ต่อไปอะไรครับ ต่อไปมัธยฐานนะ มัธยฐานเริ่มจากเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก ซึ่งโจทย์เรียงมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ นะขั้นที่ 1 เรียงข้อมูล นะโจทย์เรียงมาให้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นหาตำแหน่ง ของมัธยฐานก็คือเอาจำนวนข้อมูลทั้งหมด นะครับ n มา บวกกับ 1 แล้วก็หารด้วย 2ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมัน 16 ค่า นะข้อมูลทั้งหมด 16 ตัว นะครับ ก็จะได้เป็น 16 บวก 1 หาร 2 นะได้เป็นเท่าไหร่ 17 หาร 2 8.5 ตำแหน่งที่ 8.5 เราก็นับไปมันจะอยู่ตำแหน่งระหว่างตำแหน่งที่ 8 กับตำแหน่งที่ 9 เราก็นับดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 8 อยู่นี่ 9 อยู่นี่ นั้น 8.5 มันก็อยู่กึ่งกลางระหว่าง 6 กับ 7 นะครับ เพราะฉะนั้นมัธยฐานของเราก็หาอย่างนี้ครับ เราก็ไปดูที่ตำแหน่งที่ 8 กับตำแหน่งที่ 9 ก็เอา 6 กับ 7 เนี่ยนะสองตำแหน่งเนี้ย มา เลขทั้งใน2ข้อมูลของ2ตำแหน่งเนี้ยมารวมกันแล้วหาร 2 ครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่6บวก7ก็ได้ 13 13 หาร 2 ก็ได้ 6.5 อ่ะมัธยฐานได้ 6.5 จบต่อไปฐานนิยม ฐานนิยมเนี่ยเราหาไงครับก็คือหาข้อมูลที่ซ้ำกันมากสุดอะซ้ำมากสุดคืออะไรครับคือ5นะงั้นตอบง่ายๆเลยว่าฐานนิยมคือ5คือ5จบแค่นี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวสรุปให้เป็นคำตอบให้อีกทีหนึ่ง เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่าเฉลี่ยเป็นตัวนี้นะเอาวงไว้ก่อน อันนี้มัธยฐานนี้ฐานนิยม นะ ต่อไปมาหาของขอไข่ก่อน ขอไข่ นะครับชุดขอไข่นะเราก็ลองเริ่มที่หาค่า เฉลี่ย เลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของประชากรก็ซิกมา xi นะ i เท่ากับ1ถึง n หารด้วย n ก็คือเอาข้อมูลทั้งหมดมารวมกัน นะก็เอา1บวก1บวก1บวก1 4ตัว บวก2อีก3ตัว บวก3อีก2ตัว บวก4โอ้แล้วก็ ไป30เลยนะ โอ้ข้อมูลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมี30โดด มี30ที่เป็นเลขที่มันหลุดไปเลยนะอันนี้ข้อมูลอาจจะ ถ้าดูเพลินๆนะเหมือนข้อมูลอาจจะเกิดการผิดพลาดอะไรได้นะถ้าแบบเนี้ยแต่เราก็คิดไปตามนี้แหละนะ1บวกกัน4ครั้งก็ได้1บวกกัน4ตัวได้4อันนี้ได้เป็น6อันนี้6 12 12 4ก็เป็น16 16กับ4 20 20บวก30ก็เป็น50นะครับ ทั้งหมดก็หาร มันต้องหารด้วย n n n ก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดมีกี่ตัว1 2 3 4 5 8 9 10 11นะ11ตัวก็ได้เป็น50ส่วน11นะ ก็ได้เป็น 4.5454 โอ้54 ไปเรื่อยนะ ก็ได้ประมาณ 4.55 แล้วกันปัดจุดหน่อยหนึ่งนะ 4.55 ประมาณนี้ นะครับอันนี้ค่าเฉลี่ยนะครับ ตั้งเอาไว้ก่อนต่อไปมัธยฐาน มัธยฐานก็เริ่มจากอะไรครับเรียงข้อมูล เรียงยังเรียงแล้วจากนั้นก็คำนวณตำแหน่ง อันนี้ไม่ใช่ตัวมัธยฐานนะแต่เป็นตำแหน่งของมัธยฐานเนาะ n บวก1หาร2 n ก็คือ11นะบวก1นะครับมีข้อมูล11ตัวนะแล้วก็หาร2ก็จะได้เป็นเท่าไหร่11บวก1ก็12 12หาร2ก็ได้6เราก็นับไปที่ตำแหน่งที่6ครับ1 2 3 4 5 6ตำแหน่งที่6ก็คือมัธยฐานเพราะฉะนั้นมัธยฐานก็คือ2ต่อไปฐานนิยม ฐานนิยมก็คือเลขที่ซ้ำข้อมูลที่ซ้ำมากที่สุดก็คือเลข1ถูกไหม ฐานนิยมก็คือ1นั่นเอง นะครับอ่ะสรุปเป็นคำตอบให้ตรงนี้แล้วกันนะ งั้นข้อนี้ตอบ ค่าเฉลี่ย เลขคณิต นะครับ มัธยฐาน และฐานนิยม ของข้อมูล ชุดก คือ เท่าไหร่ครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดกเนี่ย 6.9375 นะครับส่วนมัธยฐานคือ 6.5 และ ฐานนิยมคือ 5ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานและฐานนิยมคือ 6.9375 6.5 และ 5 ตามลำดับ นะยังไม่จบนะสรุปคำตอบอีกอันหนึ่งก็คือว่า นะ ค่าเฉลี่ย เลขคณิต มัธยฐาน และฐานนิยม ของข้อมูล ชุดขอ คือ อะไรครับคือ 4.55 อันนี้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานคือ 2 2 และฐานนิยมคือ 1 และ 1 โน้ตไว้ด้วยว่าตามลำดับ ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตขึ้นก่อนมัธยฐาน 2 แล้วก็ฐานนิยมสุดท้ายเนี่ยก็คือ 1 ตามลำดับไปนะครับอ่ะก็จบประมาณนี้นะครับ